สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า วันนี้ <coughs> มีหลายคนถามผม เกี่ยวกับการใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เทคนิคที่ผมชอบเล่นประจำเลยบางคนก็บอกว่าเป็น น่าจะเป็นลายเซ็นผมชอบเล่นกับทุกคลิป เวลาถ้าเป็นคลิปเพลงบรรเลงผมอะจะมี ลูกเทคนิคนี้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ตามจริงเทคนิคอันนี้มันเป็นเทคนิคที่ใช้กันมานานนมแล้วครับ มันจะเป็นมาจากพื้นเพมาจากน่าจะเป็นพวก นักเล่นกีตาร์ผิวดำเพราะสมัยก่อนพวก คนผิวดำก็เป็นทาสอยู่ เขาจะเล่นกีตาร์โปร่งแล้วไม่ใช้ปิ๊กกันเพราะสมัยยุคนั้นไม่มีปิ๊กก็จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการ เล่น กีตาร์ในสมัยนั้นก็ยังเป็นกีตาร์อะคูสติกเป็นโปร่งธรรมดาเนี่ยฮะ เวลาเล่นก็จะเล่นแบบคล้ายๆเหมือนที่เราเรียกว่าเดลต้าบลูก็เป็นบลูยุคเก่า ก็นิยมใช้แต่นิ้วโป้งนิ้วชี้เพราะไม่มีปิ๊ก ถ้าในทางกลับกันกับการใช้ปิ๊กนิ้วโป้จะเป็นตัวดีดลง นิ้วชี้ดีดขึ้นก็จะเหมือนกันเล่นการดีดเหมือนดีดสลับถ้าเราใช้ปิ๊กนะฮะปิ๊กมันจะดีดลงแล้วขึ้น แต่ถ้าเป็นลักษณะการใช้นิ้วโป้กับนิ้วชี้นิ้วโป้จะเป็นตัวดีดลง นิ้วชี้จะดีดขึ้น เป็นประมาณนี้ใช้แทนปิ๊กไปในตัว เมื่อก่อนตอนที่ผมช่วงวัยรุ่นเนี่ย ตอนที่ช่วงที่ ยังมีทหาร GI อยู่มาเที่ยวมาพักพิงอยู่ที่จังหวัดอุดรเนี่ย ก็จะมีพวกกลุ่มพวกทหารเราเนี่ย ชอบมาเล่นก็จะชอบสอนเด็กคนไทย ในแถวนั้นผมก็เป็นคนเด็กเด็กนึงจำนวนหนึ่ง ที่ถูก ทหาร GI ก็สอนในการเล่นกีตาร์ เขาก็ชอบเล่นในสไตล์บลูบ้างแล้วก็เพลงบลูร็อก แล้วก็ของสไตล์ของจิมมี่เฮนดริกหรือว่าอาจจะเป็นของ ริชชี่แบล็กมอร์ของดีปเพิร์ลในยุคนั้น ก็จะมีการใช้แต่นิ้วอย่างเดียวเลยครับนิ้วอย่างเดียว บางครั้งก็ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางเกี่ยว ก็เลยติดใช้นิ้วแทนปิ๊กตลอดเลย ก็เลยมี เทคนิคเอามาแนะนำกันดีกว่า ในวันนี้ เพราะมีหลายคนสงสัยก็อยากฝึกกันเห็นผมเล่นแต่ว่าไปแล้วมือกีตาร์ยุคสมัยใหม่เนี่ย เล่นได้กันเยอะเลยครับใช้ เทคนิคนิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วเล่นได้ดีกว่าผมเยอะเลย เอาเป็นว่าผมมา เอามาแนะนำในสไตล์ที่ของผมเล่นดีกว่าในสไตล์แบบยุคเก่ากันบ้าง เวลาผมฝึกนะผมก็จะ อย่างยกตัวอย่าง ผมชอบฝึกในเป็น สไตล์ของ ในรูปแบบของเป็นคอร์ด อย่าง A เนี่ยมันก็เป็นคอร์ดเปิด มันรูปคอร์ด arpeggio เดี๋ยวมาลองดูเวลานั้นเป็นบล็อกคอร์ด A ผมใช้สาย1กับสาย3ไขว้ข้ามสายกัน นิ้วชี้ก็อยู่สาย1แล้วก็ มือซ้ายก็กดช่องที่5 fret 5สาย1คอร์ด A pull off คือดีดตัวออก นิ้วกลางมาสาย3ช่องที่6เป็นตำแหน่งมือขวาก็นิ้วโป้งดีด ตอนนี้เอามารวมกัน3ตัวโน้ต อันนี้เอามารวมกัน4ชุด ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆฝึกให้ความเคยชินของมือขวา จากนั้นก็ค่อยเพิ่มความเร็วไป จากนั้นหาคอร์ดมาเพิ่ม ไปผมเอาเป็นคอร์ด D แล้วกัน คอร์ด D ขยับมาเป็นบล็อกคอร์ด D pattern ข้างในเราก็เป็น สาย1กับสาย3กันบล็อกตำแหน่ง วางฟอร์มนี้เหมือนกันเลย คอร์ดขึ้นไปฝึก จากนั้นเราก็คิดจะหาคอร์ดอะไรมาใส่กัน ใช้ไอเดียเรา ถ้าเป็นคอร์ด E เราก็ใช้คอร์ดนี้ ก็จะเป็นสาย1กับสาย3ไขว้กัน เทคนิคมือขวาเหมือนเดิมเริ่มสตาร์ทที่นิ้วชี้ก่อน F sharp คอร์ด E E form นี้เราสามารถขยับมาเป็นชุดสาย2สาย4ได้ นี่เป็นไอเดียอีก รูปแบบฝึกแบบหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งเป็นคู่ที่เวลาผมเล่นแนวบลูส์ที่เห็นผมเล่นบ่อยมากเลย พอคอร์ด E อย่างเงี้ย คือลูกนี้ เป็นเอกลักษณ์ของแนวดนตรีบลูส์ จะเห็นแทบทุกคนเลยมือกีตาร์แนวบลูส์ชอบนิยมเล่นกันแบบนี้บางคนก็ซ่อน pick ไว้มี pick อย่างนี้ชอบจับ pick แล้วก็ซ่อน pick ไว้กำบ้างหรือว่าจะเหน็บไว้บ้างแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เล่น อะไรประมาณนี้ ตัวนี้ผมเอาตัวคอร์ด E มาเชื่อม ตรงนี้เราเล่นคอร์ด E นะ E7 นี่ E ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเล่นเป็นตัว run นิ้วโป้ก็สไลด์มา ช่องที่4สาย3ช่องที่4นิ้วชี้มือซ้ายสาย2ช่องที่3 E7 นิ้วโป้ เทคนิคเวลานี้เราเล่นพอนิ้วโป้เราทำงานไปสาย3ปุ๊บ พอนิ้วชี้มาสะกิด สาย2นิ้วโป้มันจะมาพักมา mute สาย3อัตโนมัติก็คือสลับกัน นี่ฮะเนี่ย ทำให้ไม่มีเสียงกวน เหมือนตึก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 พอเล่นปุ๊บทำงานปุ๊บตรงนี้มัน drop มา mute ไว้ mute ดีด mute ถ้าเป็นสายเปิดสาย2สาย1เหมือนกันก็จะ mute ทำงานแล้วลงไป mute ดีดสาย1 mute มันก็เลยไม่มีเสียงรบกวนถ้าเราดีดธรรมดา จะมีเสียง sustain ยาว ถ้าใช้เทคนิคทางนิ้ว นี่ได้แล้วอีกหนึ่งลูก ส่วนลูกต่อไปเป็นสายเปิดเหมือนกันในฟอร์มของ E minor ที่ผมชอบฝึกนะครับ นิ้วโป้ก็จะดีดสายสองก่อนเป็น pentatonic นิ้วโป้บางนิ้วโป้จะ อยู่บนตำแหน่งของสายสองนิ้วชี้จะรับผิดชอบสายหนึ่ง หาข้อทาบ นิ้วโป้ สายหนึ่งเปล่า สไลด์ นิ้วชี้ หักข้อทาบ สไลด์ ช่องที่8นิ้วชี้มาสายหนึ่งช่องที่5นิ้วกลางมาช่วยเขาช่องที่7สายหนึ่ง สไลด์มาช่องที่10สายสอง สไลด์ นี่เป็นการใช้แทนปิ๊ก ลูกนี้สกิดเนี่ย เห็นหลายคนผมเห็นผมชอบใช้ ก็มาจากนักกีตาร์บลูส์หลายๆคนก็จะมีจิมมี่เรย์ จิมมี่เรย์เนี่ยเป็นพี่ชายของ สตีวีเรย์ชอบใช้นิ้วสกิด นะฮะ ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวฮะนี่แต่คนที่เป็นต้นกำเนิดจะใช้เทคนิค นิ้วชี้กับนิ้วกลางที่ผมเห็นน่าจะเป็นจอห์นลีฮูเกอร์จอห์นลีฮูเกอร์นี่เล่นกีตาร์ทรง335 Gibson 335แล้วก็มีรุ่น signature ของ Epiphone 335ของจอห์นลีฮูเกอร์ แกชอบใช้นิ้วกลางพิฆาตแกเล่น ใช้นิ้วกลางเขี่ย ก็คล้ายๆเหมือนลักษณะของการเล่นของกีตาร์ฟลาเมงโก แล้วใช้นิ้วชี้ตัวกวาดขึ้น เหมือนเราเทคนิคกวาดถ้าเรามีปิ๊กเราก็กวาดอย่างนี้ แต่ไม่แต่จอห์นลีฮูเกอร์ใช้นิ้วชี้กวาดขึ้น คล้ายๆเล่นกีตาร์เหมือนการเกา picking นะครับประมาณนี้ก็จะได้อีกลูกหนึ่ง แล้วก็ ถ้าใน การเล่นเหมือนไล่เหมือนสเกล pentatonic อีกแบบหนึ่ง ผมเอาเป็นคีย์ E minor B minor ก็นิ้วชี้มือขวาสกิดขึ้น ถ้าปกติถ้าเราใช้ปิ๊กปกติก็จะเป็นนี้ เป็นประมาณนี้ใช้ปิ๊กก็จะสลับเหมือนเดิม แต่มือขวาก็จะบิดขึ้นก่อน เป็นจุดสั้นๆพอเราใช้เทคนิคของ นิ้วเข้ามาช่วย สลับกันนิ้วชี้ก่อนแล้วก็มา ตามด้วยนิ้วโป้ง คุณออฟ แล้วก็ไปดัดแปลงคิด สลับไม่จำเป็นต้องให้เหมือนกับ เป็นการเทคนิคที่ใช้ทั่วกันทั่วไป นิ้วชี้ก็ดีดขึ้นก่อนเหมือนเราดีดรันใช้ปิ๊ก ลูกนี้ คัปตันชอบใช้ เสียงมันจะอ้วนๆหนาๆแล้วก็ออกมาเป็นลูกมันจะต่างจากการใช้ปิ๊ก พูดถึงความเร็ว เร็วไหม มันก็บอกว่าเร็วเร็วพอๆกับปิ๊ก หรืออาจ ถ้าใครฝึกคล่อง อาจจะเร็วกว่าปิ๊กด้วยซ้ำไป แล้วแต่ทัศนคติใครฝึกอาจจะชอบใครที่ชอบอาจจะเล่นได้เร็วเพราะมันมีนักมือกีตาร์หลายๆคนเล่น นิ้วปิ๊กไม่ใช้นี่เร็วมีหลายคนครับ ลองไปเปิดใน YouTube ดูมีเยอะมากเลย ส่วนในลูกของ Arpeggio เวลาเราเล่นข้ามสาย นิ้วโป้เล่นตัว นิ้วโป้ นิ้วโป้อีก แล้วก็นิ้วชี้มาสะกิด นิ้วชี้สะกิด นิ้วโป้ พอข้ามสายมาเป็นลูกบล็อกคอร์ด A นิ้วชี้ก็กวาดขึ้น ใช้นิ้วชี้กวาดขึ้น เพราะมือกีตาร์คนที่ฝึกคล่องๆปุ๊บบางครั้ง pick ถ้าจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้จะใช้เทคนิคคล้ายๆเหมือนกับทาง pick แต่บางคนใช้นิ้วถนัดกว่าก็ไม่ว่ากัน ประมาณนี้พอบางคนถนัดใช้ pick เราก็มาลองฝึกใช้ pick ดู กวาดขึ้น แล้วก็มีลูก arpeggio ในสายชุดสองสายหนึ่งสายหนึ่งกับสายสองในลูกของไอ้มาร์คนอฟเลอร์เพลงไอ้ ที่ดังๆเขาไอ้ Sultan of Swing เนี่ยเราเล่นดูใน cover บอก D minor เวลาฝึกก็ นิ้วโป้ดีก่อนนิ้วโป้สายหนึ่ง จะบอก D minor ก็นิ้วโป้อีก นิ้วโป้จะสองครั้ง นิ้วชี้ ดีด โป้ชี้นิ้วโป้ ที่มาร์คชอบใช้เล่น มือขวานะ B flat ก็นิ้วโป้ ซาวที่ได้มันจะเหนียวเหนียวหนืดๆลองฝึกดูครับ วันนี้ก็จบที่เกี่ยวกับนิ้วโป้นิ้วชี้สไตล์ที่ ผมชอบเล่นอยู่เพราะว่ามีหลายคนถามมาอยากให้ผมลองมาแนะนำเทคนิคอันนี้ให้ดู หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับโอเคครับพบกับคลิป หน้าต่อไปว่าผมจะมีอะไรมานำเสนอ มาสอนพวกเรากันต่อไปครับโอเคครับสวัสดีครับ